ครับก็สวัสดีเช้าวันที่ 17 มิถุนายน 2564 นะครับ เมื่อวานใครถูกหวยบ้างครับ <laughs> นะคงจะมีคนดวงดีหลายคนนะครับ หรือว่า ไม่ได้เล่นเหมือนผมนะครับ ก็ไม่ถูกไปนะครับ เอาวันนี้นะครับผมก็ มา เมื่อเช้าตื่นขึ้นมานะครับ ก็เห็นเหลืองแสงเทียนต้นนี้นะครับ ดอกมันแจ่มดีนะครับ เนี่ยไอเหลืองแสงเทียนต้นนี้นะครับ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นที่สายพันธุ์หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นที่กิ่งพันธุ์หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นที่ ธาตุอาหารนะครับ ที่จะไปเร่งสีนะครับ ถ้าธาตุอาหารเร่งสีนี่ท่านก็ต้องไปศึกษาเอานะครับ ว่ามีธาตุตัวไหนบ้างที่จะช่วย ให้สีเขาแจ่มขึ้นมาได้นะครับ ธาตุอาหารที่จะไปเร่งสีนี่ก็ ไปศึกษาเอานะครับผมเพราะว่าผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับมันก็จะมีธาตุอาหารตัวไหนบ้างไม่รู้มันมีหลายตัวนะครับ ที่จะไปช่วยเสริมกันนะครับ อาจจะประมาณ2ตัวนี่แหละครับนะ เร่งสีนะครับ <coughs> ผมเองก็อยากจะรู้ว่า มันเป็นเพราะธาตุอาหาร หรือว่ามันเป็นที่สายพันธุ์นะครับ เพราะว่าไอ้ปุ๋ยต้นเนี้ย ผมไม่ได้ใส่นานแล้วนะครับต้นนี้นะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนานแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไว้นะครับ ก็ที่เคย อย่างที่ผมเคยเรียนนะครับ เหมือนโกลเด้นชิคาด้านะครับ มันแห้งๆนะครับ แห้งๆแล้วเราก็ปล่อยปละละเลยนะครับ ดินแห้งๆดินในกระถางเนี่ยมันแห้งแล้วก็เราก็ปล่อยปละละเลย แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ แล้วดอกมันก็จะเข้มนะครับ แล้วก็จะ มันก็จะสวยนะครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ มันเป็นอะไรที่ ถ้าเกิดว่าถ้าเราให้น้ำเยอะๆนะครับ ดอกมันจะคล้ายๆกับมันบวมน้ำนะครับ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมก็เลยนั่ง เหลืองแสงเทียนต้นนี้นะครับ นั่งต้นนี้นะครับไว้นะครับ เห็นสีมันเข้มดีนะครับดูนะครับ ดูใกล้ก็ยังเข้มนะครับ เนี่ย นะ เข้มจริงๆนะครับ เข้มแล้วก็สวยนะครับคาราเมล บางคนก็เรียกคาราเมลนะครับนี่ผมก็เรียกว่าเหลืองแสงเทียนเนาะนะครับ ดอกก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับนะ พอผมนั่งเสร็จปั๊บแล้วผมก็เลย ทำป้ายเลยคราวนี้ ติดแขวนคอไว้เลย นะครับ นี่ อยากจะรู้แสงเทียนดอกเข้มเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันจะเข้มเพราะตอหรือว่าเข้มมันจะเข้มเหมือนตัวแม่มันไหมนะครับ นี่แหละนะครับ <laughs> เมื่อเช้านี้ก็ได้ ตัดกิ่งทิ้งไปเยอะนะครับ เนี่ยกิ่งพันธุ์เนี่ยตัดทิ้งไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่า เพี้ยนะครับ เพี้ยจักจั่น มันลงนะครับ แล้วผมเองก็ไม่มีเวลาฉีดยานะครับ พอจะฉีดปั๊บฝนก็ตกนะครับ พอฉีดฝนก็ตกก็เลยจัดการตัดเลยครับนู่นกองยุนก็มีนะครับ นู่นนะกองเต็มเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เนี่ยก็ถือโอกาสมาทักทายกันตอนเช้าๆด้วยนะครับนี่ พอนั่งแท่นเสร็จนะครับ ก็ติดป้ายเลยนะครับ แสงเทียนดอกเข้มนะครับ แขวนคอไว้เลยนะครับ ต่อไปคงจะติดป้ายทุกต้นแหละครับ เวลานั่งนะครับ เวลานั่งก็จะติดป้ายทุกต้น ตอเนี่ยตอนนี้มันหายากนะปัญหาคือตอนะครับตอที่จะนั่งแท่นนะครับ มันหายากนะครับ อยากจะนั่งต้นใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ บางคนก็สั่ง ต้นนู้นต้นนี้นะครับ ผมก็อยากจะนั่งให้ท่านเหมือนกันนะครับ แต่หาตอยากยากนะ <laughs> อดใจรอหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เป็นไรอยู่กันอีกนานนะครับ อดใจรอหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะนั่งให้นะครับ คนที่สั่งไว้สั่งต้นนู้นต้นนี้ไว้นะครับ เราจะนั่งให้นะครับอ้าวโอเคนะครับว่าหลังจากนี้ก็ นี่ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านมาเหมาไป4กระถางเนี่ยนะครับ แดงเหลืองเหลืองขาวนะครับ คุณพี่นะ ตอนนั้นก็ไปส่งถึงบ้านเลยนะครับโอ้ <laughs> ท่านก็ชอบดอกไม้เหมือนกันเนาะนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผมนะฮะ ขอบคุณ เป็นอย่างสูงเลยแหละนะครับ มาเหมาหลายรอบเลย แล้วก็ให้ผมหายาฆ่าเชื้อราให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ไปซื้อยาฆ่าเชื้อราให้ท่านนะครับ แล้วก็จะแพ็คส่งนะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับผมจากช่อง Bakh Thong channel เด้อสวัสดีครับ